มาจากตำรวจภูธรภาคหกของหน่วยหน่วยของสภ.เมืองอุตรดิตถ์ครับ
อืมแล้วมาครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับเพราะผมเป็นกองร้อยที่สอง
อ๋อก็
กองร้อยที่หนึ่งไปแล้วครับคือเปลี่ยนถัดมา
อ๋อ
ครับผม
ค่ะเราได้รับทราบว่าค่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยได้รับครบตามสิทธิ์ไหมคะจากคนที่มาคราวที่แล้วชุดที่มาคราวที่แล้วค่ะ
ครับผมได้ตามสิทธิ์ที่ได้รับครับผม
แล้วตอนนี้พี่ได้รับครบยังคะ
ได้ครบแล้วครับผม คือ
เท่าไหร่อะคะ
คือก็ได้สามร้อยครับ
อืม
ตามสิทธิ์ที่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 หน่วยงานเขาให้มาครับ
อืมแล้วการกินอยู่เป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อการกินอยู่ก็โอเคครับก็ก็ให้ความสะดวกคือทางสปกของของบชนเขาก็ให้ให้อาหารอะไรเลี้ยงเราก็โอเคครับ
อืม เอาแล้ว
อยู่กินก็อยู่กินก็โอเคครับก็สบายครับผม
พักอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ผมพักอยู่ที่ครุสภาครับ
รู้สภา
สภา
แล้วก็อยากจะให้พูดความรู้สึกที่ได้มาอ่าทำงานที่กองกำลังกันเนี่ยค่ะ
ครับคือตรงเนี้ยที่ผมมาเนี่ยคือมันเป็นหน้าที่นะครับผมเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผมเป็นหน้าที่ผมผมก็ต้องมาดูแลประชาชนอยู่แล้วครับเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นคำสั่งที่นายเขาสั่งมาผมก็ต้องมาถึงว่ามาได้ถึงจะไม่มีไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงจะไม่ได้หรืออะไรผมก็ต้องมาเพราะมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
อืม อืมขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม